สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ว้าว ดูสิคะ ตื่นเช้ามา สวยงามมากค่ะ ท้องฟ้า นี่ค่ะ อุ้ย ท้องฟ้าสวยมากค่ะ ดูสิคะ ท่ามกลางต้นกล้วยต้นไม้ใบหญ้าของบ้านสวนทรงรักค่ะ เห็นไหมคะ สดชื่นมากๆเลย โอ้ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ต้นอินทผลัมเราก็โตแล้วค่ะ ฝั่งนี้ ไม่เคยพาชมเลยเนาะว่าต้นอินทผลัมสวยแล้ว นี่ค่ะ ไปพาชมท้องฟ้านะคะ สวยงามมาก โอ้ สวยจริงๆค่ะดู โอ้โห สวยจริงๆค่ะ เป็นสีฟ้าแล้วก็มีเมฆปกคลุมแล้วก็เป็นสีฟ้าหมดเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลย ว้าว ว้าว สวยจริงค่ะ ท่ามกลางต้นกล้วย <coughs> ขอโทษค่ะ กำลังเขียวสดใส นี่ค่ะ เราตกแต่ง เราช่วยกันตกแต่งหน่อกล้วยค่ะ โอ้ย ฟักทองกำลังเลื้อยค่ะ ฟักทองกำลังโตค่ะ ฟักทองเยอะมาก โตลูกโต ตื่นตื่นตื่น ตื่นลูกตื่น โตโตโต นี่ค่ะ เราปลูกทุกแปลงค่ะ คุณสามีตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้ามาใส่โคนต้นค่ะ นี่เห็นไหมคะ โอ้ เราทำความสะอาดจนสวยงามกันหมดเลยค่ะ อุ้ย ต้นกล้วยเราสวยจัง ตื่นลูกตื่น โตโตโตสวยค่ะ โตโตโต ตื่นทุกต้น ตื่นค่ะตื่นโตโตโต นี่ค่ะ ฟักทองเห็นไหมคะ ฟักทองสวยมากค่ะ ตื่นลูกตื่น นี่ค่ะ เยอะมากกำลังงามค่ะ โอ้โหรอดู ผลนะคะว่าจะ ได้สักกี่ลูกปีนี้ ว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะรอบขอบบ้านเรา อือ สวยค่ะ อู้จะเอ๋เจอนางเอก ออกดอกเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่แหละออกลูกใหม่เลยค่ะคนสวย ว้าว อุดมสมบูรณ์จริงๆเลย ดูสิคะ ทุกกิ่งเลยค่ะ พอเราแต่งกิ่งให้เขาเสร็จเขาก็ออกดอกเลยค่ะ ว้าวบ้านสวนทรงรัก นอกฤดูกาลพระเจ้าทรงเลี้ยงดู เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะติดสักกี่ลูก ติดเยอะๆนะคะลูก โตโตโตค่ะ สุดยอดเลยเดี๋ยวพาไปดูฟักทอง ฟักทองเรานะคะ ค่ะตรงนี้ออกดอกแล้วออกลูกหลายลูกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ฟักทองรอบขอบบ้านเราเนี่ย รอบขอบห้องครัวเนี่ยค่ะ นี่หนึ่งลูกค่ะ นี่อีกหนึ่งลูกค่ะ เราอยู่กับธรรมชาติเราก็ได้กินของธรรมชาติ เราทานสิ่งปลูกสิ่งไหนก็ได้ทานสิ่งนั้นค่ะ โอ้โหพริกจ๋าเมื่อไหร่น้องจะออกลูกมาสักทีเนี่ยลูก โอ้โหมีลูกเดียวสองลูกเนี่ยนะ ออกดอกออกดอกสิโอ้เดี๋ยวเอาฮอร์โมนไข่มาให้ นี่ค่ะถั่ว เดี๋ยวพาชมถั่วนะคะ นี่ค่ะถั่วฝักยาวค่ะ กำลังงามค่ะ ค่ะเลื้อยให้เขาเลื้อยตรงนี้ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะฟักทอง ลูกเล็ก นี่ค่ะ แล้วก็เอาแสลน ตะข่ายเนี่ยค่ะวางให้เขาเลื้อยขึ้น แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถั่วเราทั้งนั้นเลยกำลังงาม กำลังโตค่ะกำลังจะเลื้อยขึ้นแล้วค่ะ เลื้อยขึ้นไปเลยลูก นี่ค่ะ รอบขอบบ้านเนี่ยโอ้โหกำลัง ตั้งท่าเลื้อยกันใหญ่เลยเอ้า ฟัก หนูไปทางนู้นได้ไงอะลูก หนูต้องขึ้นข้างบนไปทางนู้นมันไม่มีที่ไป อ๋อโอเคเดี๋ยวช่วย นี่ค่ะ ถั่ว เยอะมากค่ะ ตรงนี้กำลังปลูกใหม่นะคะนี่ กำลังปลูกใหม่ค่ะกำลังขึ้นเต็มเลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ้านสวนทรงรักโอ้มะม่วงเริ่ม อุ้ยมะม่วงลูกนี้สุกแล้ว เหลืองแล้วค่ะ ว้าวเยอะมากเลยค่ะ โอเค เห็นไหมคะดกดกดก เนี่ยค่ะดกมากเลย โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ